สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะมาพบกับช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรัก เราจะมาพูดถึงเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะ โดยเฉพาะแพ้อาหารในเด็กเล็กๆเนี่ยนะคะ เราจะต้องระวังเรื่องของอาหารการกินมากเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าอะไรที่ควรระวังแล้วก็อาการแพ้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับนายแพทย์กันย์ พงษ์สามารถนะคะ ซึ่งเป็นนายแพทย์ชำนาญการหน่วยโรคภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันวิทยาและรูมาติซึมค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
นะก่อนอื่นต้องให้คุณหมออธิบายถึงลักษณะอาการแพ้ในเด็กเล็กสักนิดนึง
ครับ
ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการแพ้อาหาร
คืออ่าสำหรับการแพ้อาหารในเด็กเล็กนะครับส่วนใหญ่ที่เราเจอเยอะที่สุดเนี่ยก็เป็นการแพ้นมวัวนะครับโดยโดยเฉพาะยิ่งในเด็กที่เอ่อคุณแม่ไม่ได้ให้นมแม่
ค่ะ อืม อืม
มาตั้งแต่ต้นหรือว่าให้นมแม่ในระยะที่ไม่นานพออะไรเงี้ยก็มีโอกาสเกิดไอ้อ่าการแพ้นมวัวเนี่ยได้มากขึ้นอ่า
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยการแพ้อาหารในเด็กเล็กๆเนี่ยเนื่องจากนมวัวเนี่ยเป็นโปรตีนแปลกปลอมจะเป็นโปรตีนที่อ่ามาจากสปีชีส์อื่นที่เราได้รับเป็นตัวแรกๆแต่ว่าพอเด็กโตขึ้นต่อไปเนี่ยไอ้อ่าอาหารประเภทอื่นหรือโปรตีนชนิดอื่นก็จะเริ่มตามมาอย่างเช่นเรื่องไข่ขาวแป้งสาลี
อืม อืม ค่ะ
อ่าถั่วลิสงหรือว่าอ่าอาหารทะเลอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ
อืม คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กจะแพ้โปรตีนว่าอย่างนั้นโปรตีนแปลกปลอม
ครับผม ใช่ครับเพราะส่วนใหญ่โปรตีนใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกอ่าสารที่มันกระตุ้นภูมิแพ้ได้ดีๆก็จะเป็นพวกสารเป็นโปรอ่าเป็นสารพวกโปรตีนเป็นหลักครับ
อืมอย่างในกรณีเด็กที่คือคุณแม่ที่ไม่สามารถให้นมตัวเองได้ต้องอาศัยนมวัวเนี่ยค่ะแล้วเกิดมีอาการแพ้ขึ้นมา
ครับ ครับ ครับส่วนใหญ่ก็จริงๆแล้วเนี่ยแพ้นมวัวเนี่ยเป็นได้หลายอย่างนะครับ
ค่ะ
สเปกตรัมหรือว่าไออาการที่ปรากฏเนี่ยมันกว้างมาก
อืม
แต่ว่าเราอาจจะแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆ
ค่ะ
ตามไอ การดำเนินตามกลไกการเกิดโรคเนี่ยออกเป็นชนิดกลุ่มที่ เกิดเกิดขึ้นจากอิมมูโนโกลบูลินชนิด E หรือว่าเป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นจากอิมมูโนจาก ปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันชนิดอื่นๆนอกเหนือจากนี้นะเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆพวกกลุ่มที่เป็นชนิด
อือฮึ ค่ะ อืม
อิมมูโนโกลบูลิน E เนี่ยหรือว่าที่เราเรียกว่าเป็นพวกกลุ่ม atopic เนี่ยเรา มักจะเห็นอาการที่ปรากฏเริ่มต้นเป็นพวกผื่นแพ้ทางผิวหนังนะครับ
อืม
ก็บางคนเนี่ยอาจจะแพ้รุนแรงกว่านั้นก็จะมีเรื่องของไอ้หอบเหนื่อยหายใจลำบากอะไรอย่างเงี้ยได้บางคนยิ่งรุนแรงกว่านั้นอีกเป็นแพ้แบบ
ค่ะ
เป็นอาการช็อก ความดันโลหิตตกลงเลยก็มีครับ
อืม อย่างนี้คืออย่างในกรณีเด็กที่แพ้นมวัวเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยไหมคะตั้งแต่ครั้งแรกๆที่ ที่เด็ก ดื่มดูดเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรดีรับประทานนมวัวเลยหรือเปล่าคะ
รับประทานนมวัวครับ ก็จริงๆแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราเรามักจะเห็นในช่วงก่อนก่อนหนึ่งขวบนะครับ
อืม
นะคือในช่วงหนึ่งปีแรกของชีวิตก็อาการที่ปรากฏเนี่ยอย่างที่อย่างที่เรียนครับว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นในแบบไหนก็ได้แต่ว่า
ค่ะ อือฮึ
สมมติสมมติถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเอ๊ะมัน อาการที่มันผิดปกผิดไปจากปกติแบบเดิม แล้วมันสัมพันธ์กับไอ้
อืม
timing ที่เราเริ่ม introduce ให้นมวัวให้เด็กเนี่ยเราก็จะสงสัยก็อาจจะปรึกษากุมารแพทย์ทั่วไปได้ครับ
อืม ค่ะ อืมแล้วอย่างพอรู้ว่าแพ้ปุ๊บเนี่ยเราควรจะหยุดเลยไหมคะ
โดยส่วนใหญ่เนี่ย
หยุดทันที
ครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยครับสมมติถ้าเราสงสัยเนี่ยเราก็จะให้แนะนำให้หยุดรับประทานทั้งนมวัวแล้วก็อาหารที่เป็นผลิตภัณฑ์ของนมวัวประมาณสัก
อืม ค่ะ
สองถึงสี่ อาทิตย์ แล้วก็ลองดูอาการว่าสมมติถ้าหยุดแล้วดีขึ้นเนี่ยเราจะทำการทดสอบ
อืม
ต่อไปอีกทีหนึ่งซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเด็กปรากฏอาการแพ้แบบไหน
ค่ะ อืม
อย่างสมมติถ้าเกิดว่าเป็นแพ้ของ ผิวหนังเนี่ยบางทีเราอาจจะใช้วิธีทดสอบทางผิวหนัง หรือว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นแพ้แบบทางเดินอาหารบางคนถ่ายเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้วิธีทำเลือด
ค่ะ
food challenge test
อืม
อย่างเช่นให้ให้จับนอนโรงพยาบาลแล้วก็ให้กินนมวัวแล้วก็แล้วก็ตรวจ
อืม
มอนิเตอร์อาการแล้วก็ตรวจเลือดหรือแลบต่างๆครับ
ค่ะอันนี้ก็คือจะได้ผลชัดเจนเลยว่าแพ้หรือไม่แพ้
ใช่ครับ
และในกรณีที่คุณแม่ที่สามารถให้นมลูกได้
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าก็คือถ้าคุณแม่ทานผลิตภัณฑ์นมวัวเนี่ยก็สามารถส่งไปถึงลูกได้ด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยในทางทฤษฎีเป็นไปได้ครับแล้วก็ยังมี case report ประปรายแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ตรงตรงนั้นเนี่ยโอกาสมันน้อยครับเพราะโปรตีนมันถูก
อืม
transform ไปมากแต่ว่ามันก็มีเหมือนกันเพราะว่า
อืม
คือตัวโปรตีน component เนี่ยครับใน
ค่ะ
ในใน โมเลกุลของมันสายใหญ่ๆเนี่ยมันแล้วแต่ part ว่าเขาแพ้ไอ้ที่เราเรียกว่า epitope ไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อือหือ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นเนี่ยเป็นไปได้ทางทฤษฎีเหมือนกันมี case report บ้างเหมือนกันแต่เป็นไปได้น้อยกว่าครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนมแม่เนี่ยยังไงก็ปลอดภัยแล้ว
อืม ค่ะ
ในในในปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่เรายังไม่ recommend ให้แม่งด นมวัวหรือผลิตภัณฑ์จากนมวัวเพื่อจะป้องกัน
อืม
ไม่ให้ลูกแพ้นมวัวครับคือสามารถคุณแม่สามารถจะกินอะไรก็ได้ที่อยากกินแล้วก็ให้นมแม่ได้ตามปกติครับ
อืม ค่ะก็คือกินที่มีประโยชน์อะไรเข้าไป
ใช่ครับ
ยังไงเนี่ยลูกก็จะได้ประโยชน์จากนมแม่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะคะแล้วพูดถึงลักษณะอาการแพ้บ้างค่ะความรุนแรงระดับความรุนแรงเนี่ยมีตั้งแต่น้อยๆจนถึงรุนแรงมากนี่ก็คือถึงขั้นเสียชีวิตได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมมันเป็นก็ยังไงบ้างคะ
อ่าอย่าง อย่างที่เรียนครับอย่างพวกที่ปรากฏอาการ คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนเนี่ยอย่างสมมติต่อให้เป็นที่ผิวหนังอย่างเดียวเนี่ยบางคนก็บางคนก็ปรากฏอาการรุนแรงแบบคือเป็นผิวหนังอักเสบ
อืม ค่ะ
เยินทั้งหมดทั้งตัวเลยบางคนแบบต้องรับกันเป็นมัมมี่อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันแต่ว่า
โอ้ค่ะ
ในกลุ่มที่อาจจะเสียชีวิตเนี่ยครับมักจะเป็น
อืม
กลุ่มที่แพ้ที่เราเรียกว่า เกิด anaphylactic reaction หรือว่ามีไอ้ปัญหากับหลอดเลือดด้วยมีหลอดเลือดขยายมีความดันโลหิตตกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช็อก
อืม
ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุถึง ทำให้ที่ทำให้เสียชีวิตได้
อืมอันนี้คือในกรณีที่แพ้รุนแรงมากเลย
ครับ ใช่ครับ
และอย่างนี้เนี่ยคือในกรณีเด็กโตขึ้นมาหน่อยถ้าไม่รู้ว่าแพ้อะไรคุณหมอก็แนะนำว่าควรจะมาเทส
ครับ
ให้รู้แน่ ทีนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีการ test หลายแบบค่ะคุณหมอมีตั้งแต่ไม่ไม่กี่บาทไปจนถึงโอ้ยหลักหมื่น
ครับ
เราจะเลือกยังไงให้มันเหมาะกับ
อืม ครับ
ลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นขอย้อนไปนิดนึงนะครับว่าสำหรับเรื่องนมวัวเนี่ยไอ้การดำเนินโรคของมันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเเวลาที่เด็กอายุโตขึ้นเนี่ยครับอย่างเช่นสอง
นะคะ
สองขวบสามขวบอะไรพวกนี้อาการมันก็จะดีขึ้นด้วยบางคนสามารถจะหายจากโรคได้คือภูมิคุ้มกันมันไปหันไปสนใจโปรตีนชนิดอื่นแทนหรือว่าหันไปแบบไอ้
อืม อืม
สร้างโปรตีนต่อต้านเชื้อโรคอะไรพวกนี้แทนแล้วก็ไม่สร้างภูมิแพ้
อืม ค่ะ
ประเภทนี้ขึ้นมาแล้วก็มีเหมือนกันทีนี้
อืม คือไม่จำเป็นที่ต้องแพ้ไปตลอดชีวิตค่ะ
คือ ใช่ครับบางอย่างครับแต่ว่าอาหารบางอย่างที่อาจจะแพ้ยาวๆตลอดชีวิตหรือไม่หายอย่างเช่นพวกอาหารทะเลนี้ก็มีเหมือนกันแต่ว่า
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งนมวัวก็แล้วแต่เหมือนกันว่าเป็นโปรตีน component ตัวไหนบางทีเนี่ย
อืม
บางคนอาจจะแพ้ไปตลอดก็มีเหมือนกัน
อืม
ครับทีนี้สำหรับเรื่องการ test เนี่ยครับ ไม่จำเป็นว่าไอ้ test ที่ราคาแพงจะดีกว่า test ที่ราคาถูก
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้การเลือก test เนี่ยขึ้นอยู่กับอาการที่ปรากฏเป็นหลักอย่างเช่นว่าสมมติถ้าเกิดว่าปรากฏอาการของภูมิแพ้ทางผิวหนังทางเดินหายใจอะไรเงี้ยเราอาจจะเลือกวิธี
ค่ะ
test ทางผิวหนังที่ ที่ ราคาไม่แพงนักเป็นหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
หรือว่าสมมติถ้าเกิดว่า มีปรากฏอาการแพ้ของทางเดินอาหารถ่ายเป็นเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อาจจะไปทำไอ้เรื่อง
ค่ะ
food challenge test หรืออาจจะตรวจไอ้ แลบบางตัวเวลาที่เข้ามานอนแล้วก็กินอาหารที่สงสัยในโรงพยาบาล แต่ว่า สำหรับ ในบางกรณีครับที่เราสงสัยว่ามันมีปัญหาเรื่อง cross reactivity จากไอ้โปรตีนที่ ยังไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนเช่นเด็กเริ่มกินมากกว่าอาจจะไม่ได้เฉพาะนมวัวกินอาหารหลายอย่างแล้วแล้วก็สงสัยอันนั้นเนี่ยมันมี
อืม กินหลายอย่างเลยค่ะ
test ที่ เราสามารถจะดูไอ้โปรตีนจำเพาะได้เลยเหมือนกันแล้วก็ราคาอาจจะเป็นหลักหมื่นอย่างที่ว่านะครับตรงนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า อาหารที่เราอาหารชนิดที่เราสงสัยเป็นตัวไหนแล้วก็
อืม
ถ้าทำออกมาแล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์กับคนไข้จริงๆหรือก็จะมี test อีกอันนึงที่มันดูลักษณะของอิมมูโนโกลบูลิน G นะครับซึ่งตรงนี้ในอเมริกาก็ เขาก็บอกว่า อันนี้ไม่ไม่ควรทำเพราะว่าอาจจะ
อืม
ไม่ค่อยมีประโยชน์หรือแปลผลทางคลินิกไม่ได้มากนัก
ค่ะ
ครับซึ่งจริงๆแล้ว ที่ คลินิกเราเจอนะครับบางคนก็เอาผลตัวนี้มาให้ดูเสียเงินไปเป็นหมื่นแต่ว่า
อืม
เอามาใช้อะไรไม่ได้แล้วก็สร้างแล้วก็นอกจากนั้นยังสร้างความวิตกกังวลให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช้ไม่ได้เลย คือกังวลไปว่าตรงนั้นก็ทานไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ดีคือกลายเป็นว่าลูกไม่ต้องทานอะไรเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมถ้าคิดว่าลูกเราเริ่มแพ้อะไรบางอย่างแล้วนะคะยังไงเนี่ยควรจะปรึกษาคุณหมออย่างใกล้ชิดดีกว่าว่าจะมีวิธีการเทสแบบไหนให้ตรงกับความต้องการแล้วก็เป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะคุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้ามาพบกับป้องกันโรคภัยให้ลูกรักได้ใหม่นะคะวันนี้แพทย์และคุณหมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ